Oh my god น้องลิซ่าของเรามาแบบไม่บอกไม่กล่าวแบบไม่ทันตั้งตัวอีกแล้วบอสสาวเริ่มเดินเกมแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดทาง Official ค่ายของน้องลิซ่า Loud ได้มาลงรูปภาพที่แสนเก๋กูดผมหน้าม้ามีการสับด้านหน้าออกหน่อย และก็เขียนเอาไว้ว่า อาร์ ซี เอ X Loud โดยค่ายของน้องลิซ่าแจ้งเอาไว้ระบุว่า Loud รู้สึกตื่นเต้นที่จะแจ้งให้ทราบว่าลิซ่าจะเข้าร่วมกับ อาร์ ซี เอ Records และก็มีการแปะเว็บไซต์นะคะ ให้ไปเยี่ยมชมได้ นั่นก็แปลว่าน้องลิซ่าของเราเซ็นสัญญากับ อาร์ ซี เอ Records ซึ่งก็คือเป็นความร่วมมือโดยผ่านค่ายของน้องลิซ่านั่นเองนะคะกับ อาร์ ซี เอ Records โดยข้อมูลเบื้องต้นนะคะ อาร์ ซี เอ Records เนี่ยค่ะเขาคือเป็นหนึ่งในค่ายเพลงสำคัญของ Sony Music Entertainment เดิมคำว่า อาร์ ซี เอ เนี่ยย่อมาจาก Radio Corporation of America ซึ่งต่อมามีการเปลี่ยนชื่อเป็น อาร์ ซี เอ Corporation องค์กรหลักก็คือ Sony Music Entertainment และก็ Sony Music Entertainment ยู เค มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นิวยอร์กอเมริกา อันนี้เป็นข้อมูลจากวิกิพีเดียเบื้องต้นนะคะ Oh my god สรุปว่าล่าสุดน้องลิซ่าเซ็นสัญญา เป็นศิลปินภายใต้สังกัด อาร์ ซี เอ Records และก็มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะ นั่นก็คือเป็น Official ที่ค่ายของน้องลิซ่าแปะมานั่นเองค่ะ lalisa official com Oh my god เลิศมากรอฟังเพลงไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ขอเสียงคนพร้อมสำหรับ LALISA อัลบั้มสองทีจะแม่ ซึ่งศิลปินบางส่วนค่ะ เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่เทเลอร์สวิฟต์โดจาแคทบริตนีย์สเปียร์เอแซปร็อกกี้ชากิราเป็นต้นค่ะทุกคนมีแต่รายชื่อที่ปังๆ ทั้งนั้นเลยแม่พูดแล้วก็ขนลุกนะคะเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ อี พี ที่ หนึ่ง ก่อนนะเพื่อนๆ ฝากไป engage ที่ Official ของทางค่าย Loud ของน้องลิซ่าด้วยนะคะ แล้วก็กด bookmark สำหรับเว็บไซต์ของน้องลิซ่าได้เลย ซึ่งเป็นเว็บไซต์แยกออกมาต่างหากจากค่ายน้องลิซ่าที่เอาไว้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องงานเพลง และก็การร่วมมือกับ อาร์ ซี เอ Records
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this.